ตอนนี้เราถึงจุดซื้อบัตรที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าแล้วนะครับ
ไปกันต่อ
ไปกันต่อครับ
ตอนนี้เราถึงจุดไหนแล้วครับเพื่อน
จุดชมวิวร่องกล้าครับ
เย็ด
ไปกันต่อ
ตอนนี้เราถึงจุดชมวิวร่องกล้าแล้วครับ ไปกันต่อ
ตอนนี้เราถึง
อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า
เราจะไปต่อที่
ไม่รู้ครับ
ไป
ตอนนี้เราถึง
จุดเข้าไปดูลานหินปุ่มนะครับ
และผาชูธงไปครับ
Let's go.
Let's go. Let's go.
ตอนนี้เราถึงระวังลื่นครับ
สุสานนรก ไป หนึ่ง สอง ไปกันต่อ
ตอนนี้เราถึง สุสาน
ตอนนี้เราถึงสุสานนักรบนะครับ
ใช่ครับ
สุสานนักรบครับ เราจะไปรบกันครับ ไปกันต่อเย้ ลานหินปุ่มอีก 800 เมตร ไปกันต่อ
ทางแยกลานหินลานผาชูธงกับลานหินปุ่มครับ เราจะเข้าไปดูลานหินปุ่มกันต่อ ไป
จากความสูงน้ำทะเล1 กิโล 2 เมตร
200ตัด
ว่าจะบินอยู่กูงอกปีกยังไม่ได้ว่ะ
ครับ
ผมรักลุงตู่ครับ
ไปเหรอ
มันก็คงไว้ เอาเลยหนึ่งสอง ตอนนี้เราอยู่ที่ผาชูธงผาชูธงผาชูธง
ใครจะมาก็มา กูไม่มาแล้ว
พอแล้วครับ
พอแล้วเดี๋ยวพอ
รอบเดียวจบ
เนาะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ผาลาดขึ้นนะครับ
แต่ผมไม่ไปครับ ผมไปทางนี้
ไป กันต่อ ท่านทุกคน ตอนนี้เราเดินมาครบทุกฐานแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวทีเดียว เราจะไปไหนดีครับ
กลับบ้าน
ไปหากินข้าวครับ
ยังไงก็ค่อยคิดกันอีกทีครับ
บ๊ายบายครับ รักนะ
ไป